ปัญหามันก็คือว่าพอไปกระทบกับเส้นแรกหรือเส้นหลักของโลกเนี่ยก็เท่ากับว่าทั้งโลกเนี่ยไม่มีถนนจะวิ่งแล้วเราก็ไปดูว่าไอ้เรื่องที่ทำฮูตีทำเนี่ยสินค้าและบริการทั่วทั้งโลกนี่มันก็จะแพงขึ้น เท่ากับคนทั้งโลกเดือดร้อนในจุดเดียว มันก็กลับมาตรงที่เรื่องของหลักการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่าเมื่อผลประโยชน์ของชาติของประเทศใดถูกรบกวนเนี่ยคุณมีสิทธิ์ปกป้องแต่การปกป้องนั้นภายใต้กติกาบางอย่าง แล้วกลุ่มประเทศอาหรับส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจว่าในตะวันออกกลางส่วนใหญ่เป็นประเทศทะเลทรายนะต้องดูตามแผนที่นะ ซาอุอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็เยเมนมันเป็นการเชื่อมโยงทางบกมากกว่า เขาไม่คุ้นกับเรื่องของการรบทางน้ำเท่าไหร่หรอกเรือรบไม่ใช่ง่ายนะครับอยู่ดีเราอยากจะไปร่วมกับเขาถ้าไม่มีเรือรบเลยเนี่ยมีปัญหาและซาอุดิอาระเบียไม่มีความจำเป็นจะต้องไปรบกับใคร ตอนนี้ถ้ามองเฉพาะเรื่องฮูตีเนี่ยคือโลกอาหรับร่วมมือกับทางตะวันตกแล้วกันถ้ามองอย่างนี้มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าอิหร่านน่าจะหมดอิทธิพลออกไป แต่ถ้าเกิดฮูตีโดนทางตะวันตกร่วมมือกับโลกอาหรับเนี่ยมันก็ทำให้ต้องคิดหนักว่า ตัวของอิหร่านเนี่ยจะมีบทบาทในเวทีโลกกันยังไงต่อไปเพราะอิหร่านเขาก็พยายามเป็นผู้นำของกลุ่มมุสลิมอยู่ อิหร่านน่าจะไม่พอใจมากแต่เขาจะขยับเรื่องทำสงครามเนี่ยควรจะขยับตั้งแต่ซีเรียแล้วก็กรณีของฮามาสแล้วเมื่ออิหร่านไม่ขยับเนี่ย ทางตะวันตกเขาจะถือโอกาสลิดรอนคือตัดกำลังฮูตีไป เรียกว่าตัดกำลังแขนขาของอิหร่านไปเรื่อยๆ และอิหร่านก็จะไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าถ้าอิหร่านทำเนี่ยเท่ากับอิหร่านสู้คนทั้งโลกจริงไหมเมื่อไม่กล้าทำ ลูกน้องที่ออกไปทำก็จะพูดภาษาชาวบ้านคือตายฟรีซึ่งงานนี้จะทำได้มากกว่ากรณีของฮามาส คนทั้งโลกเขาไม่เอาด้วยคุณก็เสร็จเลยเราจะเสร็จอย่างแรงแล้วเร็วด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะใช้กำลังเต็มที่ เพราะทางสหรัฐเองเขาก็อยากจำกัดอำนาจอิทธิพลของอิหร่านอยู่แล้ว
คำถามแรกเลยค่ะ จากการที่มีรายงานข่าวว่ากองเรือรบสหรัฐและพันธมิตรเนี่ยค่ะจะโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมนเนี่ยค่ะ ท่านพลโทมองถึงความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเขาถือผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเป็นที่ตั้ง นะครับดังนั้นแล้วกติกาของสหประชาชาติเนี่ยจะเป็นกติกาหลวมๆด้วยหลักการทั่วไป มันจะไม่เหมือนในประเทศเราที่มีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรผิดปั๊บเนี่ยตำรวจจะมาจับเลยใช่ไหม แต่ในเรื่องของระดับโลกเนี่ยมันจะไม่มีนะครับมันเป็นเรื่องของการใช้กำลังเป็นเรื่องของความร่วมมืออะไรต่างๆกัน ทีนี้สิ่งที่ทางฮูตีเขาทำเนี่ยเดิมก็ยังไม่มีใครวุ่นวายหรอกเพราะว่า อันดับแรกเลยเขาก็ไปโจมตีเรือซึ่งที่บอกว่าเป็นอะไรนะเป็นเครือข่ายของทางอิสราเอลคือชาวยิวนะครับคนก็ยัง มองเฉยๆแต่หลังจากนั้นเนี่ย ทางฮูตีเขาก็เกิดอะไรขึ้นไม่ทราบนะครับเขาก็บอกว่า มันน่าที่จะเป็นการ จัดการกับอิสราเอลด้วยการ โจมตีเรือทุกลำที่ผ่านเข้าทะเลแดงเข้าออกทะเลแดงเพราะว่ามันจะไปใกล้กับอิสราเอลอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆทะเลแดง มันเป็นทางออกจากเมดิเตอร์เรเนียนมาออกทาง ทะเลมหาสมุทรอินเดียใช่ไหมครับที่จะมาทางตะวันออก อันนี้เป็นเส้นเขาเรียกว่าเป็นเส้นการส่งกำลังเรียกว่าเส้นทางการเดินเรือพาณิชย์เนี่ยเป็นเส้นแรกของโลกนะ ซึ่งเดิมยุโรปมันจะไปทางจีนไปทางญี่ปุ่นเนี่ยทางเกาหลีอะไรเนี่ยมันจะต้องอ้อมแหลมกูดโฮปแต่เนี่ยเป็นเส้นแรกที่เขามีการสร้างทางเข้ามานี่ปัญหามันก็คือว่า พอไปกระทบกับเส้นแรกหรือเส้นหลักของโลกเนี่ยก็เท่ากับว่าทั้งโลกเนี่ยไม่มีถนนจะวิ่งแล้ว ถนนนี่มีคนคอยซุ่มเอาหินขว้างใส่กระจกอะไรเงี้ยนะพูดถึงว่าเราขับรถตามไฮเวย์มีคนขว้างใส่กระจกบ้างมีคนมาคอยเอาไอ้ตะปูเรือใบมาวางบ้างมันก็เกิดความเดือดร้อนไปทั่ว มันก็กลับมาตรงที่เรื่องของหลักการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศว่า เมื่อผลประโยชน์ของชาติของประเทศใด ถูกรบกวนเนี่ยคุณมีสิทธิ์ปกป้อง นะแต่การปกป้องนั้นภายใต้กติกาบางอย่างของสหประชาชาติเพื่อที่จะคนในโลกจะได้ไม่รบกันสหประชาชาติตั้งมาเพื่อให้คนไม่รบกันเฉยๆ แต่นี้ เราก็ไปดูว่าไอ้เรื่องที่ทำฮูตีทำเนี่ยมันไปกระทบกับหลายชาติซึ่งมีทั้ง ที่เป็นพวกค้าขายน้ำมันพวกเรื่อง การขนส่งต่างๆเนี่ย สินค้าบริการทั่วทั้งโลกนี่มันก็จะแพงขึ้น เท่ากับคนทั้งโลกเดือดร้อนในจุดๆเดียว ดังนั้นเนี่ย คนที่จะมาดำเนินการนี่ก็เป็นใครที่เกี่ยวข้องการเดินเรือทั้งหมด บริษัทเดินเรือยักษ์ใหญ่ผู้ที่ได้รับ สินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะใช้กำลังได้หมดเลย นะครับแต่ว่าทางสหรัฐก็ พยายามทำให้ดูเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยก็ไปเข้า UNSC ก็คือ ของสหประชาชาตินะครับ สภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเพื่อให้มีมติ ถ้ามีมติเนี่ยก็สามารถทุกประเทศในลุมประชาทัณฑ์ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่มี หรือว่าจีนหรือรัสเซียวีโต้นะครับมันก็ไม่มีแต่ไม่มีแล้วสหประชาชาติแล้วก็พันธมิตรเนี่ยที่ เป็นผู้เกี่ยวข้องสินค้าอันดับต้นๆของโลกเนี่ยมีสิทธิ์ใช้กำลัง นะครับแล้วทีนี้จะใช้กันยังไงก็ดูกันอีกที ถ้าเกิดสมมติว่าได้มติจาก UNSC เนี่ย ก็สามารถที่จะใช้กำลังเรียกว่ากำลังทางอากาศได้ นะมีการเขาเรียกโจมตีใช้กำลังเชิงรุกได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ายังไม่มีเรื่องนี้ออกมาบางทีทางสหรัฐหรือพันธมิตรก็อาจจะพอ แค่ประคองก็คือรักษาความปลอดภัยตรงเส้นทางเดินเรือ ก็คือมีเรือรบมาลาดตระเวนนั่นแหละช่วยคุ้มครองให้อะไรต่างๆแต่ก็ลำบากอยู่เพราะฮูตีเนี่ยใช้จรวดยิงใส่ใช่ไหมมีนอกจากบุกยึดแล้วยังใช้จรวดยิงใส่เนี่ยมันก็ต้องใช้เรือรบซึ่งมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะอะไรไม่ไหวละคงไม่จำเป็นจะต้องมาเกรงใจกันก็อาจจะใช้กำลังบุกเข้าไปในประเทศเยเมน ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งซึ่งก็ทำได้ก็คือรัฐบาลเยเมนร้องขอให้กองกำลังต่างชาติเข้าไปช่วยอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะประเทศเยเมนมีสิทธิ์ที่จะทำ รัฐบาลเยเมนอาจจะชอบด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าในเยเมนเนี่ยมันมี นิกายอยู่สองนิกายก็คือชีอะห์กับซุนนีซุนนีเนี่ยก็คือทางรัฐบาลเยเมนซึ่งเป็นเครือข่ายของทางซาอุดิอาระเบีย ส่วนฮูตีเนี่ยก็เป็นเครือข่ายอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียเขา ก็คนละนิกายก็ตีมันเป็นร้อยปีแล้วนะหลายร้อยปีแล้วเนี่ยดังนั้นโอกาสที่ทาง รัฐบาลเยเมนจะเรียกกองกำลังจากนานาชาติเข้าไปช่วยเนี่ยมันเยอะเพราะตัวของซาอุดีเขาเคยเข้าไปช่วยเยเมนแล้วแต่ไม่สำเร็จไงเพราะว่าทางอิหร่านเขาก็ช่วยทางฮูตีค่อนข้างเข้มแข็งกองทัพก็ยิ่งใหญ่มากมีจรวดมีโดรนมีอะไรโอ้โหวุธเยอะไปหมดเลยแต่ถ้าเกิดเป็นกำลังของตะวันตกมาก็แป๊บเดียวหมดนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าทางรัฐบาลเยเมน อย่างน้อยก็ต้องใช้โอกาสเนี่ยกำจัดศัตรูก็คือกบฏฮูตีนะครับหรือไม่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเพื่อเบาๆเนี่ยก็คือคุ้มครองเส้นทางเดินเรือ ฉากทัศน์หรือภาพที่จะปรากฏเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้แหละครับมีสองแนวทางนะครับในอนาคตใกล้นี้ครับแล้วก็ ถ้ามาจบเรื่องของฮามาส ฮูตีก็ไม่มีความหมายแล้วมันไม่มีเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่อิหร่านทำมาสนับสนุนทางรัสเซียให้เขาโยกย้ายทรัพยากรจากสหรัฐมาช่วยทางอิสราเอลเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของรัสเซียในยูเครนเนี่ย มันก็มีแต่บริวารของอิหร่านนะครับที่ซีเรียเลบานอนก็ฮูตีมี3ที่ นะดังนั้นมันก็เหลือแค่นี้เองเมื่อเหลือแค่นี้มันก็ถูกกำจัดได้ง่ายเป็นชิ้นๆเป็นส่วนๆไป อันนี้ก็แล้วแต่ทางสหรัฐนะครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่สหรัฐผมว่าไม่ยอม แล้วก็จะถือโอกาสเนี่ยเขาเรียกว่าริดรอนอำนาจของอิหร่านด้วยนะถ้าจัดการฮูตีได้ก็เท่าอิหร่านเนี่ยหมดอิทธิพลไปและทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยสามารถครองทางปากทางออกทางทะเลแดงได้เขาก็จะมีอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ก็จะคุมอำนาจทางด้านนี้ได้โดยไม่โดนอิหร่านนี่รบกวนเห็นไหมครับมันมีหลายเรื่องปนๆกันอยู่แต่โดยพื้นฐานเนี่ยก็คือการขัดแย้งกันระหว่าง นิกายของทาง โลกมุสลิมเองแล้วก็เรื่องของฝ่ายตะวันตกนะที่มันเป็นคนละฝั่งกับทางในอิหร่านนี่มันอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับนั่นก็เป็น ที่มันสัมพันธ์กันทั้งเรื่องสงครามในอิสราเอลและสงครามในยูเครนด้วยก็ควรจะมองภาพให้ครบทุกด้านก็พอจะเข้าใจได้ครับ
ค่ะท่านพลโทคะทีนี้นามิถามถึงความสำคัญของตัวช่องแคบบับเอลมันดับสักเล็กน้อยค่ะอาจารย์ว่าตัวช่องแคบเนี่ยค่ะมีความสำคัญต่อการเดินเรืออย่างไรคะแล้วก็มีที่มาที่ไปยังไงบ้างค่ะ
คือมันเป็นภาษาเรื่องภาษาทหารนิดหน่อยเป็น choke point อ่ะมันเป็นจุดที่จุดผ่านจุดอะไรที่สำคัญคือช่องแคบเนี่ยทุกที่นะครับอย่างกรณีของเอาเราไม่ต้องไปดูที่ไกลเอาใกล้ที่สิงคโปร์เนี่ยที่เขาจะส่งเรือขึ้นไปที่ทางจีนนี่นะครับมันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องมารวมกัน นะแล้วคนที่อยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ามีอำนาจในการควบคุม เศรษฐกิจของโลกทางใดทางหนึ่งนะฮะแล้วมาไอ้สิงคโปร์เนี่ยเขาถึงรวยขึ้นมาได้ก็เพราะว่าเรื่องของการค้าการเดินเรือใช่ไหมครับทุกช่องแคบเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ก็อยู่ที่ว่าทาง มหาอำนาจจะไปคุมไหม หรือจะไปช่วยไหมหรือว่าจะไปสนับสนุนไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งทางทะเลแดงเนี่ย มันเป็นเส้นทางเดินเรือนะครับเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยว่า ทุกชาติในโลกเนี่ยต้องการจะมีอิทธิพลตรงนี้นะครับแต่บังเอิญว่า เส้นทางเนี่ยมันเปิดมานานแล้วล่ะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะผ่อนคลาย ให้ไปทางอียิปต์เนี่ยเขามีอำนาจสูงหน่อยนะครับ แล้วเพียงแต่ว่าถ้าอิหร่านเนี่ย อิหร่านเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็มีปัญหากับทาง โลกอาหรับอื่นๆนะโดยทางสายทางฮูตีเนี่ยเขาก็เลย คุมได้นะพอคุมได้ก็มีปัญหากันด้านการเดินเรือแค่นั้นเอง นะครับแต่นี้ถามว่าที่มาที่ไปของ ทุกช่องแคบคืออะไร เริ่มต้นเลยไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือทุกช่องแคบนั้นมันเป็นการเปิดประตูสู่เส้นทางเศรษฐกิจใหม่ เมื่อเปิดเส้นทางใหม่พับเนี่ยเส้นทางเดิมจะถูกทำลายไป นะครับแล้วก็มาเปิดเส้นทางใหม่ก็จะเกิดผู้ที่มามีการค้ามีการลงทุนมีการ เข้ามาประกอบธุรกิจอะไรต่างๆมากมายนะอย่างที่ยกตัวอย่างสิงคโปร์เพราะที่อื่นเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะแต่สิงคโปร์มันชัดเพราะว่า เขาเป็นประเทศเล็กๆไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่ามีนักธุรกิจไปลงกันมากมายแล้วใกล้เคียงที่คนไทยจะเข้าใจมองเห็นภาพว่าเราเนี่ย ถ้าเราไปลงทุนกับเขาเราก็จะได้ประโยชน์ดังนั้นจุดไหนก็ตามที่มีการเปิดเส้นทางใหม่หรือช่องทางใหม่ ที่เดินเรือได้สะดวกก็จะได้ประโยชน์ทางธุรกิจในจุดนั้นแล้วก็จะเป็นจุดที่จะมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวพันกันแน่ๆวิธีการก็คือเขาก็จะ จัดสมดุล ระหว่างมหาอำนาจต่างๆให้มันพอดีกันไม่เกิดการแย่งชิงทรัพยากรกันหรือไม่มีการผูกขาดเส้นทางเดินเรือได้มันก็ไม่มีสงครามอันนี้เป็นวิธีการที่เราจะคิดนะครับก็มองไกลไปถึงเรื่องช่องแคบเราอาจจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมองว่าเราจะเป็นจุดของการกระจายสินค้าในแง่ของ ที่เขาพูดสมัยก่อนคือคลองกะไหม นะครับหรือว่าเรื่องของ แลนบริดจ์อะไรที่ทางรัฐบาลไทยก็คิดกันอยู่เนี่ยมันจะสำเร็จไหม ในการที่จะมองว่าคุณจะมองให้รอบด้าน มองมหาอำนาจทุกฝ่าย ถ้ามองจุดเดียวเนี่ยเราจะมีปัญหานี่ก็คือวิธีการมองนะครับแล้วก็อาจจะตอบคำถามคุณนามิอาจจะไม่ครบถ้วนนักเท่าไหร่แต่จะบอกว่าวิธีการมองแค่นี้พอ ตรงไหนเป็นจุดเส้นทางใหม่แล้วมีอำนาจมาเกี่ยวข้องไหมแล้วคนที่อยู่จุดนั้นเนี่ยเขาได้มีโอกาสบริหารทรัพยากรตรงนั้นไหม มีโอกาสในการบริหาร สินค้าบริการตรงนั้นไหมเพื่อให้เขาเนี่ยเป็นประเทศที่เจริญหรือว่ามีประเทศที่ได้เงินรายได้เข้ารัฐมากที่สุดอย่างไรเขาก็ทำให้เพื่อจะทำให้เขาเจริญขึ้นมาและเราก็จะใช้วิธีการนี้ในการคิดเรื่องอื่นของเราเองนะครับ
ค่ะท่านพลโทคะรวมถึงข่าวที่มีมาถึงข่าวที่บอกว่าสหรัฐรวมพลกันตั้งกองทัพเรือนะคะและมีเห็นหลายกลุ่มประเทศที่เข้าร่วมกองเรือกับสหรัฐแล้วก็ในข่าวก็มีการเปิดเผยรายชื่อมาแล้วค่ะแต่ในรายชื่อเนี้ยมีที่เป็นกลุ่มอาหรับก็คือประเทศบาเรนเพียงประเทศเดียวเข้าร่วม กองเรือรบพิทักษ์ทะเลแดงกับสหรัฐไม่มีซาอุดิอาระเบียหรือว่า ชาติอาหรับอื่นเข้าร่วมด้วยท่านพลโทมองว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
คือผมว่าถึงที่สุดแล้วซาอุเนี่ยเขาจริงๆถ้าดูตามแผนที่นะ ซาอุอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็เยเมนมันเป็นการเชื่อมโยงทางบกมากกว่า คือการใช้กำลังทางเรือไม่มีประโยชน์หรอกครับแล้วทางนี้พวกนี้เขาไม่เก่งอยู่แล้วเพราะกำลังทางเรือนี้จะเป็นพวกเจ้าทะเลเก่า นะจะพวกที่เป็น อย่างพวกทางสหภาพยุโรปนะครับมีหลายประเทศที่เขาเป็นต้นทางของบริษัทเดินเรือทั้งหลายนะครับประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางเรือเก่าอย่าง อังกฤษก็ได้สหรัฐญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรเงี้ยพวกนี้เขาจะมีเรือ แล้วก็จะมีการเรียกว่า ธุรกิจเขาผูกพันกับเรือพาณิชย์ค่อนข้างมากก็จะมีเรือรบค่อนข้างเยอะ เรือรบไม่ใช่ง่ายนะครับอยู่ดีเราอยากจะไปร่วมกับเขาถ้าไม่มีเรือรบเลยเนี่ยมีปัญหาและซาอุดิอาระเบียไม่ความจำเป็นจะต้องไปรบกับใคร ไม่มีเรือรบจะไปสู้กับใครเพราะว่าเรือรบเนี่ยส่วนมาก จะป้องกัน เรียกว่าน่านน้ำของตัวเองหรือว่าไปบุกรุก หรือว่าไปแสวงหาโชคในประเทศอื่นๆซึ่งซาอุนี่ไม่ต้องเพราะว่าโชคเขาอยู่ที่ตัวเขาอยู่แล้วน้ำมันอยู่เต็มตัวนั้นก็ใช้ตรงนี้เขาเพียงพอแล้วนะครับดังนั้นมันก็เป็นแล้วกลุ่มประเทศอาหรับส่วนใหญ่เราต้องเข้าใจว่าในตะวันออกกลางส่วนใหญ่เป็นประเทศทะเลทรายนะเขาไม่คุ้นกับเรื่องของการรบทางน้ำเท่าไหร่หรอกนะครับส่วนที่จะมีผมว่าเป็นสัญลักษณ์ซะมากกว่าแต่บาเลนอยู่ติดทะเลนะมันจะเป็นเขาอาจจะมีบ้างแต่ผมว่าเขาไม่ออกมามากหรอกมันเป็นเรือเล็กๆมันเป็นแค่สัญลักษณ์ว่าอะไรครับสัญลักษณ์ว่า กลุ่มโลกอาหรับเนี่ยอย่างน้อยก็มายอมรับอิหร่านจะว่าจริงๆแล้วเนี่ย นะเพราะว่ากลุ่มโลกอาหรับส่วนใหญ่ก็คือเป็นถ้าไม่รวมอียิปต์นะ ก็จะเป็นกลุ่มทาง เป็นทางซุนนีนะครับอันนี้แบบมันเป็นวิธีการคิดของเขา มันก็เป็นการแสดงอย่างหนึ่งว่าอิทธิพลของอิหร่านน่าจะมีปัญหา ในเวลานี้ และถ้าเกิดฮูตีโดน ทางตะวันตกร่วมมือกับ โลกอาหรับเนี่ยมันก็ทำให้ต้องคิดหนักว่าตัวของอิหร่านเนี่ยจะมีบทบาทในด้านการ ด้านเวทีโลกกันยังไงต่อไปเพราะอิหร่านเขาก็พยายามเป็นผู้นำทั้งกลุ่มมุสลิมอยู่ มันก็เป็นการแข่งอยู่กับทางซาอุดีอาระเบีย ดังนั้นผมก็ยังมองว่าโลกอาหรับตอนนี้ถ้ามองเฉพาะเรื่องฮูตีเนี่ยคือโลกอาหรับร่วมมือกับทางตะวันตกแล้วกันถ้ามองอย่างนี้ มันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าอิหร่านน่าจะหมดอิทธิพลลงไปแต่ผมเชื่อว่าเขาอยากให้อิหร่านหมดอิทธิพลลงไปเพราะว่าอิหร่านเนี่ยเขาก็มีเรื่องทางอิรักซีเรียเลบานอนก็เยอะแล้วเขาก็อยากให้ดันไปอยู่ข้างบน แล้วข้างล่างนี่ก็ขอให้มันปลอดโปร่งแล้วก็ทำการค้าขายกันต่อไปเพราะว่าทางโลกอาหรับเท่าที่สดับตับฟังมานี่เขาเหมือนกับว่าจะมาทิศทางด้านสันติภาพมากกว่าทางอิหร่านครับ
ค่ะทีนี้ถ้าสมมติว่าการโจมตีกลุ่มฮูตีจากสหรัฐแล้วก็พันธมิตรในครั้งนี้อะค่ะท่านพลโทมองว่ามันจะกระทบไปสู่ประเทศใหญ่อย่างอิหร่านไหมคะ
อิหร่านน่าจะไม่พอใจมากแต่ เท่าที่ดูเนี่ยถ้าจะเกิดเขาจะขยับเรื่องทำสงครามเนี่ยควรจะขยับตั้งแต่ซีเรียแล้วก็กรณีฮามาสแล้วนะแต่เราเห็นชัดเจนว่าอิหร่านไม่ขยับ เมื่ออิหร่านไม่ขยับเนี่ย ทางตะวันตกเขาจะถือโอกาสลิดรอน คือตัดกำลัง กลุ่มฮูตีไป เรียกว่าตัดกำลังแขนขาของอิหร่านไปเรื่อยๆ และอิหร่านก็จะไม่กล้าทำอะไรเพราะว่าถ้าอิหร่านทำเนี่ยเท่ากับอิหร่านสู้คนทั้งโลกจริงไหม สินค้าและบริการทั้งโลกคนทั้งโลกก็หันมาประณามอิหร่านอิหร่านก็จะไม่กล้าทำเมื่อไม่กล้าทำ ลูกน้องที่ออกไปทำก็จะเรียกว่าตายฟรีอ่ะผู้ภาษาชาวบ้านคือตายฟรีนะครับอันนี้จะมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ทางตะวันตก ซึ่งงานเนี้ย จะทำได้มากกว่ากรณีของฮามาสอีก นะฮามาสยังต้องคุยมาเป็นเรื่องของวงจงจำกัดแต่ฮูตีนี่แกเล่นทั้งโลกเลยอ่ะ แกเล่นจัดการคนทั้งโลกเลยอ่ะ และคนทั้งโลกเขาไม่เอาด้วยคุณก็เสร็จเลยเราจะเสร็จอย่างแรงแล้วเร็วด้วยนะครับเพราะว่าน่าจะใช้กำลังเต็มที่ เพราะทางสหรัฐเองเขาก็อยากจำกัดอำนาจอิทธิพลของอิหร่านอยู่แล้วโลกตะวันตกนะเพราะว่าทางนี้ก็อย่างกรณีของ ซีเรียที่มีปัญหานี่ก็มาจากอิหร่านทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ทางโลกตะวันตกเขาอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องการก่อการร้ายให้กำลังเหลือน้อยที่สุดเพื่อเขาจะได้ ป้องกันตัวเองไว้ให้พ้นจากการก่อการร้ายแค่นั้นเองทีนี้อิหร่าน มันมีอย่างเดียวคืออิหร่านจะเปิดสงครามไหมซึ่งไม่ควรเกิดถ้าจะเกิดเกิดแต่สมัยฮามาสอิสราเอลแล้วนะครับ
กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารการลงทุนจาก TraderKP กดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนพวกเรา